ล่าสุดหนุ่มเขมรออกมาสวนกับคนไทยบอกว่าคนไทยประเมินฮุนเซนต่ำ ดูฮุนเซนไม่ออกนะครับนะถ้าฮุนเซนไม่แน่จริงนะครับเขาไม่มาเล่นการเมืองได้ขนาดนี้หรอกเขาไม่มาเล่นการเมืองไทยนะครับขนาดนี้ได้นะครับหนุ่มเขมรบอกว่าพวกคุณประมาทนายฮุนเซนหรือว่าประมาทนายกของเขานะครับอ่าพวกคุณรู้จักฮุนเซนดีหรือยังนะครับถ้าเขาไม่เก่งถ้าเขาไม่แน่จริง เขาเป็นนายกมาถึงปัจจุบันนี้ไม่ได้หรอกนะครับหนุ่มเขมรคนนี้เตือนคนไทยนะครับนะอย่ายุ่งกับนายฮุนเซนนายกของประเทศเขานะครับอ่าถ้าเขาไม่แน่จริงเขาไม่เก่งจริงเขาไม่ทำให้คนไทยนี่วุ่นวายหรอกนะครับเขาไม่ทำให้คนไทยนี่นั่งก้นไม่ติดหรอกมารับชมคลิปของหนุ่มเขมรได้เลยครับ
บางทีพวกมึงก็ประเมิน ฮุนเซนเนี่ยต่ำไปนะ ประเมินสมเด็จฮุนเซนเนี่ยต่ำไป นะกูว่านะ ถ้าเขาไม่แน่จริงนะเขาไม่เล่นการเมืองไทยได้นะ ทุกวันนี้เขาเล่นการเมืองไทยอยู่นะ มึงรู้อะไรกันไหม ฮะ มึงลองคิดนะคนธรรมดาเนี่ยเขาทำได้ไหม ฮะ อ่ะมึงให้แบบนายกมึงอ่ะมาเล่นการเมืองบ้านกูอ่ะ เล่นได้ไหม แต่ฮุนเซนเนี่ยเขาไปเล่นการเมืองที่ประเทศไทยได้นะ มึงอย่าคิดนะไอ้ภาพที่มึงเห็นว่ามันเป็นความจริงนะ กูบอกแล้วคนเก่าคนแก่นี่คือ เขาจะมีหลายชั้น นะ มึงไม่ต้องกลัวไม่ต้องกังวลนะ งานเนี่ยต้องดูกันยาวๆไม่ใช่แกแบบกะโหลกกะลานะ อันนี้กูไม่ได้มาอ้วยนะ มึงก็ลองคิดดูนะถ้าแบบ ถ้าเขาไม่เก่งจริงอ่ะ เขาเล่นการเมืองไทยไม่ได้นะ ทุกวันนี้คือ เขาสามารถที่จะ ปั่นคนไทยได้ทั้งประเทศอ่ะ มึงเชื่อไหมทุกวันเนี่ย <laughs> ไอ้ที่มึงมานั่งแบบโอ้โหโกรธกันเอ้ยโกรธเขาเกลียดเขา ถ้าเขาไม่เก่งจริงอ่ะ ก็ทำลายจิตใจมึงไม่ได้หรอกนะ เออมึงก็ดูแค่เนี้ย คือพวกมึงก็ต้องมองประเทศกัมพูชาใหม่นะ มึงจะเอาภาพแบบเมื่อสามสิบปีที่แล้ว แล้วก็มา เอาภาพนั้นมาใช้ ปัจจุบันเนี้ยมันก็ไม่ถูกนะ เออมันมีอะไรเปลี่ยนแปลงเยอะ แล้วกูเห็นแบบโอ้โหบอกวันสองวันบางคนนี่ชั่วโมงนี่คือจะยึดประเทศเขมรได้เนี่ย ขี้คุย มันไม่ได้ง่ายขนาดนั้นหรอกนะ มึงคิดแล้วว่าประเทศกูมันมีเงินจะซื้ออาวุธอ่ะฮะ ถ้ารบกันจริงๆนะ ถ้าแบบแตกหักกันจริงๆนะ ก็เอาแค่เงินคนไทยที่อยู่ในกัมพูชาเนี่ย ไปซื้ออาวุธมานี่คือ เยอะแยะนะมึงจะเอาอะไรมึงจะเอาจรวดแบบ จะยิงไปถึงไหนนะ ได้หมดแหละ แล้วทุกวันนี้ไม่ใช่ว่าไม่มีนะ ก็คือเหมือนที่กูบอกก็แหละมันไม่ได้ง่ายแบบโอ้โหจะเข้ามาแบบยึดง่ายๆเลยเหรอ มึงเข้ามาดีไม่ดีนะมึง เป็นปุ๋ยแน่นอนนะ โดยเฉพาะตะเข็บชายแดนนี่คือข้ามมาให้ได้ก่อนนะเออ ไอเห็นแบบรองเท้าแตะนั่นแหละ ตัวตึง เข้ามาโลดบ่มีปัญหา โอ้โหกูเห็นแบบดูถูกจังแบบหืม เหมือนประเทศกูไม่มีอะไรเลยอ่ะฮะ ไอ้พวกนี้มันก็ได้แค่พูดแค่นั้นแหละ ก็ทุกวันมึงดูสินะต่างจะมีปัญหากันมาเนี่ย ไม่เห็นทำอะไรได้สักอย่างอ่ะ ฮะ กูเชื่อแล้ว นะ จะตัดไฟจะตัดเน็ตจะตัดนู่นตัดนี่สุดท้ายไม่ได้ตัดอะไรสักอย่าง เสด็จพี่กูในสั่งตัดหมดอ่ะฮะ แต่พวกกูก็มีชัยกันนะ เออ มึงอย่าประเมินแบบ เสด็จพ่อกูนี่ตามไป อย่าไปเล่นชนะกับคนเก่าคนแก่เนี่ย มึงเอ้ยผ่านมาโชคโชนขนาดเนี้ย มึงคิดว่าเขาจะมาตื่นตื้นอะไรอย่างนี้เหรอฮะ เออฝากให้คิด
นี่แหละครับท่านผู้ชมเป็นไงครับหนุ่มกัมพูชานะครับนะฝากถึงคนไทยฝากถึงพี่ๆคนไทยนะครับนะ ประมาทนายฮุนเซนนะครับอ่านะรู้จักฮุนเซนดีพอหรือยังนะครับเออถ้าเขาไม่แน่จริงถ้าเขาไม่เก่งจริงนะครับเขาไม่เข้ามายุ่งในการเมืองไทยได้ขนาดนี้หรอกนะครับขนาดคนไทยนั่งอยู่ในแต่ประเทศไทยนะครับเออเขายังทำให้คนไทยเดือดร้อนขนาดนี้นะครับอ่ารู้หรือยังว่าคนกัมพูชาเก่งแค่ไหนนะครับโอ้โหหนุ่มเขมรคนนี้ขี้โม้ใหญ่เลยครับท่านผู้ชมนะ พี่ๆคนไทยคิดว่ายังไงครับกับคำพูดของหนุ่มเขมรคนนี้นะครับบ่าวกีตาร์ได้มาเห็นแล้วก็โอ้โหนะมันไม่ได้มีอะไรมากมายนะครับแค่การดิ้นรนเงือกสุดท้ายคือ เกาหลีใต้ก็ จะส่งแรงงานเขมรกลับมาประเทศ ห้าแสน กว่าคนท่านผู้ชมอ่าสหรัฐก็แบนแรงงานเขมรแบนคนเขมรนะครับประเทศไทยก็เริ่มจะทยอยให้คนเขมรกลับหมดแล้วนะครับอ่าแล้วทีนี้เขมรจะไปทำงานที่ไหนพากันตกงาน นะไร้งานไร้ เงินแล้วทีนี้ลักลอบเข้ามาในประเทศไทยหวังหนีกลับเข้ามาทำงานในประเทศไทยโดนทหารตำรวจไทยจับได้ครับท่านผู้ชมนะอ้าวเป็นยังไงทีนี้นะกลับกัมพูชาไหนล่ะ หลงกลหลอกลวงของฮุนเซนแล้วฮุนเซนว้าวุ่นแล้วทีนี้นะงานไม่มีเงินไม่มีเอาแล้ว นะค่าแรงสี่ร้อย ห้าร้อยไปไหนแล้วเนาะทีนี้เนาะกลับมาประเทศไทยอีกแล้วนะกลับมาไม่ได้แล้วออกไปแล้วเนาะต้องได้ลักลอบเข้ามาเจอตำรวจไทยรวบทันทีครับท่านผู้ชมนะครับ